ความที่ Netflix ยังไม่ได้เชี่ยวชาญในการใช้ทรัพย์สินใหม่ๆ ที่ซื้อเข้ามาสักเท่าไหร่ สิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือว่าเขาแค่จะถือ เอช บี โอ Max ไว้ก่อน ก็คือท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิก เอช บี โอ Max เอช บี โอ Go อะท่านผู้ชมก็จะได้จ่ายค่าสมาชิกต่อเพื่อที่จะดูของในส่วนนั้น เขาจะไม่ได้จะย้ายคอนเทนต์ทั้งหมดนั้นมาอยู่ในแอปของ Netflix เขาไม่ได้จะทำแบบที่เขาทำกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ตอนที่เขาซื้อมวยปล้ำเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อบริษัทมวยปล้ำนะฮะเขาไม่ได้ซื้อ ที เค โอ แต่ว่าเขาจ่ายโดยที่เขาเอาคอนเทนต์ของมวยปล้ำเนี่ยมาลง สิ่งที่เขาทำนี่คือเหลือเชื่อคือเขาอัปโหลดทุกแมตช์ในทุกอีเวนต์ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาอัปโหลดขึ้นหมดเลยสามสิบ กว่าปี แล้วในฐานะซึ่งผมเป็นแฟนมวยปล้ำมาตั้งแต่สมัยวัยเด็ก ในมุมหนึ่งผมก็รู้สึกประหลาดว่าทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเราเคยดูต้องจ่ายตังค์เยอะๆเพื่อดูหรือหาดูได้ยากเนี่ยเขาอัปโหลดขึ้นหมดเลย มันก็อยู่ใน digital format ซึ่งมองในมุมหนึ่งคือดี มันเป็นประวัติศาสตร์ของวงการซึ่งถูกจารึกไว้ คนไหนซึ่งเติบโตขึ้นมาในสมัยวัยเด็กอะแล้วคุณเห็นทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเคยเกิดขึ้นในอดีตที่คุณต้องแสวงหาโอกาสในการชมจ่ายเงินพิเศษในการชม pay per view นู่นนี่ต่างๆนานาทุกอย่างถูกอัปโหลดขึ้นไว้เป็นประวัติศาสตร์ทิ้งไว้ในระบบในห้องสมุด archive ของ Netflix เพราะผมเห็นสิ่งนี้ผมก็รู้สึกเลยว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ หมายความว่าทุกคอนเทนต์เนี่ยมัน recorded ไว้ใน digital format แล้วมันก็ค้างอยู่ในระบบนั้นย้อนกลับไปดูแมตช์จาก สามสิบ กว่าปีที่แล้วก็ดูได้เลย แต่มองจากมุมหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเมื่อเขา treat คอนเทนต์มวยปล้ำในอดีตเช่นนั้นเนี่ยแล้วคอนเทนต์ที่เขาได้จาก เอช บี โอ Max แล้วก็ Warner Brothers เนี่ยมันเยอะกว่านั้นเยอะมาก แต่ว่าการเปรียบเทียบมันสำคัญเพราะว่าวิธีที่เขาทำกับมวยปล้ำเนี่ยคือเขาโหลดขึ้นมาทิ้งไว้หมดเลย มากองทิ้งไว้เลย แล้วไอ้สิ่งที่เป็นปัญหาคืออะไร พอโหลดกองทิ้งไว้หมดอะ Netflix สำหรับผมอะไม่ได้ใช้คอนเทนต์เป็นประโยชน์จริงในการสร้างรายได้ Netflix อาจจะไม่ทราบแต่ว่าแฟนๆมวยปล้ำที่เป็นแฟนๆ hardcore เขาพร้อมจ่ายเงินพิเศษเพื่อที่จะดูแมตช์เก่าๆ แต่ Netflix เล่นเอาทั้งหมดขึ้นมากองทิ้งไว้หมดเลย พอ Netflix เอาทั้งหมดขึ้นมากองทิ้งไว้หมดเลยพูดตามตรง Netflix ไม่ได้ใช้ asset ที่มีเพื่อสร้างรายได้เท่าที่ควร คือผมไม่อยากจะพูดนะแต่ว่าผมมันเหมือนกับว่าผมมานั่งชมบริษัทใหญ่ๆ แต่ว่า Netflix ไม่ได้ขูดรีดเลยกับคอนเทนต์มวยปล้ำคือซื้อมาจ่ายไปเนี่ย overpay ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทุกวันนี้มันห่วยเพราะอะไร เพราะมันได้ตังค์ฟรีจาก Netflix คือคืออันนี้มันเรื่องที่น่าเศร้าผมต้องระบายหนึ่งที่ชัวร์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ตอนนี้เหมือนกับนักบาส เอ็น บี เอ ที่เล่นห่วยๆก็ได้ เพราะว่าได้เงินอยู่ดีอะคือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี วันนี้ได้เงินจาก Netflix มหาศาล ส่วนคอนเทนต์ที่ป้อนมาก็คือคอนเทนต์ที่ห่วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่อให้คอนเทนต์ไม่ห่วย มันก็ได้ตังค์อยู่ดีมันเป็น guarantee money มันเหมือนนักบาสนักบาสซึ่งเซ็นสัญญา สิบ ปีกับทีมใน เอ็น บี เอ เนี่ยเล่นเล่นห่วยหมดทุกคนเลย เล่นห่วยลง เพราะไม่มีแรงจูงใจให้เล่นดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีของมวยปล้ำคือ Netflix เอาคอนเทนต์ทั้งหมด ซึ่งสามารถเอาไปใช้ในการให้คนจ่าย pay per view ได้เนี่ยหรือจ่ายพรีเมียมได้ Netflix มากองทิ้งไว้หมดเลย ให้คนอย่างผมสามารถดูได้ฟรี โดยที่จ่ายสมาชิกเท่าเดิม เพราะฉะนั้นผมคิดว่า Netflix เขาไม่โง่พอที่จะทำแบบนั้น กับคอนเทนต์ใน เอช บี โอ Max แล้วก็ Warner Brothers ที่เขาอุตส่าห์ซื้อมา เขาจ่าย ห้าพัน ล้านให้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แต่เขาจ่าย แปดหมื่น ล้านดอลลาร์เพื่อซื้อ asset เอช บี โอ Go แล้วก็ เอช บี โอ Max เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาจะไม่โง่ยอมทำสิ่งเดียวกันที่เขาทำกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วมันเป็นดีลที่ The Rock มีส่วนร่วมในการประสานด้วยนะกับ Ted Sarandos นะครับซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร แล้วมันทำให้คอนเทนต์ทุกวันนี้มวยปล้ำมาห่วยลง ผมพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมผมเซ็งมากเรื่องนี้คือว่า ถ้าผู้ชมเคยดูละครไหมฮะละครฟรีทีวีไทยเนี่ยแล้วเวลาคนที่เขียนสคริปต์ละครเนี่ยแล้วก็ผู้จัดละครผู้กำกับอ่ะเขาตั้งใจยืดอ่ะเขาตั้งใจยืดเพราะว่าเขายืดได้ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ คือละครเนี่ยมันไม่ต้องยืดก็ได้ คุณทำให้มันเร็วได้ แต่ว่าเขาตั้งใจยืดนะก็เหมือนกับ Hunger Games ตอนแรกมี สาม ภาค แต่เพื่อสร้างเงินเพิ่มเนี่ยเขาแบ่งภาคที่สามเป็น สอง ภาค มันก็เลยมี Mockingjay หนึ่งกับ สอง อะไรเงี้ยแล้วพอยืดเนี่ยมันไม่สนุกเหมือนกันเลยกับ Squid Game Squid Game เนี่ยจริงๆแล้วมันมีซีซั่นสอง ก็พอไม่ต้องมีซีซั่นสามแต่พอเขาพยายามทำซีซั่นสอง สามเนี่ยเขายืดแบ่งออกเป็นสอง สองทอด สิ่งที่ Triple H ทำเนี่ยตอนนี้ คือเลวมากนะครับผมเลวมากก็คือว่าแล้วผมอยากจะด่ามันจริงๆผมดูมา สี่สิบ ปีเนี่ย พัฒนาการของเนื้อเรื่องเนี่ยมันจำเป็นเพื่อดึงดูดให้คนดูต่อ เพราะมวยปล้ำมันก็คือละคร แต่ issue ก็คือว่าเมื่อคุณตั้งใจยืดเนื้อเรื่องเนี่ย ซึ่งเนื้อเรื่องทั้งหมด ซึ่งคุณจะต้องให้มันให้มันให้มันจบแล้วก็ไปต่อเนี่ยภายใน สาม เดือนเนี่ย คุณเอาเนื้อเรื่องแบบนั้นเนี่ยยืด ยืดจนในที่สุดอ่ะมันครอบคลุมใช้เวลา หนึ่ง ปี แล้วผมบอกนิดเดียวก่อนที่ผมจะเปลี่ยนประเด็นและนี่คือเรื่องสำคัญ และไม่ว่ามันมันสำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการข่าวหรือวงการบันเทิง คุณอย่าทำตัวเลวๆแบบนี้ การตั้งใจยืด เพื่อสร้างรายได้คือเลว เพราะคุณทรยศผู้ชม ผมดูมวยปล้ำมา สี่สิบ ปี มันเหมือนผมดูละครเนี่ยแล้วผมเจอผู้กำกับหรือคนซึ่งเขียนสคริปต์หรือบางทีคนซึ่งจัดละครเนี่ยเขาตั้งใจยืดทั้งๆที่แม่งต้องถึงตอนอวสานแล้ว มันต้องถึงตอนอวสานแล้ว คุณหาเรื่องยืดต่อ เพื่อสร้างรายได้ มันเลว คุณทำให้มันดีๆก็จบ แล้วคุณก็เริ่มเรื่องใหม่ อย่างกระยากนักหนา เนื้อหาของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในวันนี้ทำไมมันเป็น shit show ทำไมมันเลวขนาดนี้ มันเลวขนาดนี้เพราะว่าเนื้อหาซึ่งต้องจบลงภายใน สาม เดือนเนี่ย Triple H แม่งเสือกยืดจาก สาม เดือนเป็นปีหนึ่ง ซึ่งเลวมาก มึงยืดจาก สาม เดือนเป็นปีหนึ่ง แทนที่ผมจะได้อยู่ได้ดู สิบ แมตช์ดีๆ เหลือ สอง แมตช์ สาม แมตช์อย่างมากที่ผมดู พูดง่ายๆคือผมผมไม่ต้องดูมวยปล้ำเนี่ย ผมเว้นไป สี่ เดือนเนี่ย ผมกลับมาดูผมยังตามเรื่องทันเลย คุณเข้าใจคำว่าละครน้ำเน่าไหม ที่คุณหยุดดูไปได้เมื่อการเมืองไทยเนี่ย แม่งมีอะไรน้ำเน่ากว่าการเมืองไทยวะ คุณรู้ไหมทำไมผมเลิกไลฟ์เรื่องการเมืองของประเทศเนี่ย ต่อต่อให้ผมไม่ไลฟ์ไปปีหนึ่งนะแม่งก็อยู่ที่เดิม คือมันงี่เง่าขนาดนั้นการเมืองไทยเนี่ยงี่เง่าขนาดนั้น ทำไมผมไม่ไปออกรายการต่างๆ ผมไม่รู้จะไปออกหาสวรรค์วิมานเพื่ออะไร ประเด็นที่คุยไม่ได้ให้ความรู้กับประชาชนเลย issue ว่าการเมืองมันเน่าในแบบที่ผ่านไปปีหนึ่งแม่งอยู่ที่เดิม ให้ผมไปทำปริญญาโทอีกใบหนึ่งหายไปสองปี กลับมาก็วิเคราะห์การเมืองไทยได้ เพราะมันนิ่งอยู่ที่เดิม มันเหมือนกับละครนั้นเน่า มันเหมือนกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลย ผมไม่ได้ดูเลยนะฮะ ผมไม่ได้ดูตั้งแต่ WrestleMania ผมเพิ่งมาดู War Games <laughs> What a shit show Triple H มึงอุตส่าห์แต่งงานกับสเตฟานีแมคแมน มึงเป็นลูกเขยของวินส์มึงทำตัวให้สมควรเป็นลูกเขยของวินส์ได้ไหม คุณเป็นลูกเขยของวินส์แมคแมนคุณทำตัวให้มันสมควรเป็นลูกเขยของวินส์แมคแมนได้ไหม ให้พ่อสเตฟานีเขาภูมิใจหน่อย ที่มันเป็นในวันนี้ผมไม่ดูตั้งแต่ WrestleMania ผมเพิ่งมาเปิดดูหกเดือนผ่านไป ผมไม่ต้องใช้สมองเลยในการอัปเดตข้อมูลมันเน่าพอๆกับละครไทยและมันเน่าพอๆเน่าไม่เท่า เน่าไม่เท่าการเมืองไทย เพราะนั่นคือเน่าที่สุดจนผมเลิกพูดแล้ว เพราะมันไม่ได้ใช้สมอง และไม่ได้ใช้ความสร้างสรรค์ ขอระบายนิดหนึ่ง ไม่ไหวจริงๆทำตัวให้สมควรเป็น ลูกเขยวินส์หน่อยนะฮะไปตายได้แล้ว Triple H